ค่ะ อ้าว นอนแล้วเหรอ อ้าว มีหมอนอยู่ข้างบนแต่หมอนนะหมอนไหม เออ นักเรียน ยังไม่ถึงโรงเรียนหลับแล้ว กลางคืนไม่หลับไม่นอน 6 โมงเช้าค่ะ 6 โมงเช้า 50ค่ะ เนี่ยเวลานอนไม่นอนเป็นไงขึ้นรถแล้วจะหลับ ตื่นตี 2 3 ทุ่มก็ไม่4 ทุ่มก็ไม่อยากจะนอน ตี 2ก็ตื่นมาอีก ตื่นมาฉี่ ฉี่เสร็จไม่นอนอ่านการ์ตูนอ่านนิทาน อ่านนิทานเป็น10 เล่ม ตื่นเช้ามาสภาพ ประมาณนี้ <laughs> ไปโรงเรียนเช้าจ้ะสวัสดีค่ะ <laughs> เออเฮ้อ อย่างเท่เลยเป็นไงอ่ะ <laughs> มีผสมด้วยเหรอ <laughs> เป็นไง โอ้ยจะถึงโรงเรียนแล้วลูก ตื่นยังเนี่ยฮะ ตื่นยัง พาตื่นยัง ยังไม่ตื่นเลยเหรอ กินโจ๊กค่ะวันนี้ <laughs> ผมนี่กระเชิงเลยมาเลย อร่อยไหม อร่อยไหมโจ๊ก หมดแล้วค่ะ ก่อนไปโรงเรียนเนาะนิดเดียวแกอยากกินโจ๊ก พรุ่งนี้กินโจ๊กดิ จ้า ไปแล้วค่ะไปโรงเรียนต่อค่ะ บ้านอยู่ไหน
ดู นะ
รอ ไหนเนาะชันเดอร์บัส and Shuttle bus go round and round นี่เหรอ
นี่ไง
โอ้นี่เหรอ โอ้มีมินิบัสด้วยมีรถตู้ด้วยโอ้คันใหญ่เลยอยากไปเลยไปเที่ยวโคราชเหรอ
คันยาวเลย เป็นเจ้าปูล่า
ไปเที่ยวโคราชตดปูดป้าถึงราชบุรี
ดับ ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ วืบ กินนมเสร็จต้องแปรงฟันค่ะ <laughs> ก่อนถึงโรงเรียน <laughs> ไงอะ เป็นไงอ่ะกินโจ๊กกินนมนมหมดแล้วเนี่ย จะกินนมเปรี้ยวเซเว่นเอารีบแปรงจะถึงโรงเรียนแล้ว อีก3 นาทีเอาให้เสร็จค่ะเด็กๆสวัสดีครับคุณครูป่า สวัสดีค่ะพลอย สวัสดีค่ะป่า แปรงฟัน ล้างปากเรียบร้อยไปแล้วค่ะ บรรยากาศหน้าโรงเรียน รถไฟมาแล้วครับผม รถไฟด่วนเที่ยว 7:50 มาถึงสุรินทร์ 7:50 เนาะเช้าส่งน้องพลอยเสร็จไปแล้วไปแล้ว ครับ มาแล้วค่ะรถด่วนไปแล้ว เอ๊ะ ว้าว